แม่ลากระเพราโคตรปูทุกคนมีกะเพราซีฟู้ดกะเพราปูอะไรต่างๆนะคะ กะเพราเนื้อ หกสิบบาทถูกมาก มาลองกะเพราปู เอาจริงถ้าพูดถึงราคาร้านนี้คือถูกมากนะกะเพราหกสิบบาท กะเพราปูร้อยยี่สิบ มีดูคุณพี่หมีเขาแกะ แกะปู
Mm, it's for you.
อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวหินค่ะทุกคน เราจะมาลองร้านเด็ดเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านกะเพรานะคะ ชื่อว่าร้านแม่ฬากระเพราโคตรปูทุกคนมีกะเพราซีฟู้ดกะเพราปูอะไรต่างๆนะคะ แล้วเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยแท็บดูรีวิวละรีวิวดีนะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ ไปค่ะ ร้านก็คือลึกลับมากนะคะ แต่ว่าน่าจะอร่อยมากอยู่หิว อันนี้อยู่ที่ซอยพรหมศิลป์หนึ่งนะคะ ของหัวหินนะคะ เดี๋ยวจะใส่ที่อยู่ไว้ให้ นี่จากเมนู เมื่อกี้เราสั่งกะเพราโคตรปูไปนะคะ แล้วก็สั่งกะเพราเนื้อไป แล้วก็กะเพราหมูกรอบทุกคน ไข่เจียวปู หิวมากหญิงฉันหิวมาก อืมกะเพราหมูกรอบอร่อยมาก คุยไหม
อืมนิดหน่อย
ให้นางชิม กะเพราเนื้อ หกสิบบาทถูกมาก You can use this ซอสพริก
This one is beef, right?
อืม มาลองกะเพราปู กะเพราปูอร่อยมากปูสดแต่มันจะมีเปลือกปูนิดนึงนะคะในกันเชียง ไข่เจียว กะเพรา อร่อย
Can I add?
อร่อยมาก ไข่เจียวแบบที่สุด อันนี้อาจจะต้องเอาแบบเปลือกออกนิดนึงนะคะ เพราะมันกินยาก อืม นั่นคือฉันคือหิวมากวันนี้ บ่ายสองแล้ว ยังมีซอสพริกให้ใส่ด้วย กะเพราปูดีเลิศประเสริฐศรีแต่ติดอยู่ที่ เนี่ยมันมีข้างใน กล้ามกล้ามนิดนึง ถ้าไม่มีคือเลิศ เลิศเลย ให้เยอะมากเลยนะ ร้อยยี่สิบคือเยอะ อันนี้ก็กะเพราหมูกรอบหกสิบบาท หญิง ให้ดู กินทุกคำต้องใส่ พริกน้ำปลาทุกคำยิ่งกว่าคนไทย กะเพราปูก็คือต้องแกะ เพราะมันเป็นแบบพวกกรรเชียงกับขาปู มันก็มีก้ามปูด้วยนะเนี่ย อันเนี้ย คลิปนี้อาจจะวุ่นกับการแกะนิดนึง เอาจริงถ้าพูดถึงราคาร้านนี้คือถูกมากนะกะเพราหกสิบบาท กะเพราปูร้อยยี่สิบ แต่จะต้องแกะนิดนึง ไม่รู้คุณพี่เมย์เขาแกะ แกะปู
It's for you.
อ๋อ กะเพราเนื้อ ที่นี่เขาจะผัดกะเพราเป็นแบบแห้งๆนะ ร้านนี้ไม่ไกลนะคะจากตลาดหัวโต้รุ่งหัวหิน กะเพราปูอร่อยมาก ช่วงนี้เราลดความอ้วนกันนะคะเพื่อ สงกรานต์คลิปนี้ถ่ายก่อนสงกรานต์ประมาณสี่วัน อ่าโอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังจ้ะ
อืมอร่อย
อร่อย
อืม yeah.
อ่าโอเคขึ้นรถมาแล้วนะคะสำหรับแม่ลากระเพราโคตรปูนะคะร้านนี้อร่อยนะทุกคนเขาจะผัดกะเพราเป็นแบบออกแนวแบบผัดแห้งๆไม่ได้ผัดเปียกๆนะคะรสชาติคือเผ็ดแบบถึงใจกะเพราเนื้อคืออร่อยมากกะเพราปูอร่อยให้เยอะในราคาที่แบบดีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกะเพราหมูสับห้าสิบกะเพราหมูกรอบหกสิบราคาดีมากๆนะคะคือแทบชอบมากแต่แทบชอบที่สุดอะคือกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อโคตรอร่อยกะเพราปูก็อร่อยแต่ว่ามันติดแค่ว่าแทบต้องแบบลอกไอ้ตรงกลางปูที่มันแข็งๆออกมานิดนึงนะคะนอกนั้นคือดีมากเราให้ปูเยอะมากนะคะใครที่มาหัวหินนะคะก็มาลองกันได้นะคะทับขึ้นที่อยู่ไว้ให้ตรงนี้แล้วนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะ บาย